สวัสดีครับ มาต่อกัน part 2นะครับ ชิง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  part 2เรื่องหน่วยกับปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ part ที่ 2 อันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องปริมาณทางฟิสิกส์แล้วเพราะว่า part 1เมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับหน่วยไปแล้ว part นี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ซ้ำปริมาณทางฟิสิกส์จะแบ่งออกเป็น 2 อย่าง 2 ชนิดนะครับ อย่างแรกก็คือปริมาณทางสเกลาร์ปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ ต่างกันยังไงเอ่ย ปริมาณสเกลาร์จะมีเพียงแต่ขนาดเท่านั้น แต่ว่าไม่มีทิศทาง ส่วนปริมาณเวกเตอร์จะมีทั้งขนาดและก็ทิศทางนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้แท็บเล็ต โอเคมาแล้ว จะมีทั้งขนาดแล้วก็มีทั้งทิศทางนะครับ ปริมาณเวกเตอร์ มีทั้งขนาดและทิศทาง คราวนี้ปริมาณสเกลาร์เนี่ย ถ้าเราเกิดเราจะบวกหรือว่าลบกันเนี่ย เราก็ไม่ต้องสนใจทิศทาง เพราะมันไม่มีทิศทาง เราก็บวกลบกันได้เลย สามารถบวกลบคูณหารกันได้เลย ตัวอย่างเช่น ความยาว เอาเชือกความยาว 10 เมตร มาต่อกับเชือกความยาว 5 เมตร ก็ได้เชือกความยาว 15 เมตร ไม่ต้องไปสนใจทิศทาง หรือว่าไม่ต้องไปสนใจทิศทางมันใช่ไหมครับ มวลน้ำหนักอย่างเช่น มีก้อนหินอยู่เอาก้อนหินอีกอันมาวาง ตาชั่งอะไรอย่างนี้ ก็คือบวกกันได้เลย น้ำหนัก2อันนี้บวกกันได้เลย เวลาผ่านไปเท่านี้บวกเวลาผ่านไปเท่านี้ได้เลยระยะทางได้เลย อันนี้ต้องระวังดีนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงเรื่องจลศาสตร์เราจะ มันจะมี เทอมอยู่2เทอมนะครับ ก็คือระยะทาง กับการกระจัด ระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ แต่ว่าการกระจัดเนี่ยเป็นเวกเตอร์ ต้องระวังดีครับ การกระจัดเนี่ยมีทิศทาง อันนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดกันถึงในบทจลศาสตร์นะครับ ปริมาณเวกเตอร์มีทั้งขนาดและทิศทาง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะบวกลบกันเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงทิศทางด้วย เดี๋ยวในบทนี้เราจะสอนแต่เรื่องการบวกลบนะครับ เรื่องคูณนี่เดี๋ยว อาจจะไปสอนไว้ในคลิปหลังๆเลย เพราะว่ามันจะ เป็นความรู้ที่ advance ขึ้นไปอีกนะครับ ปริมาณทางเวกเตอร์ตัวอย่างเช่นอะไร แรงนี่เป็นปริมาณทางเวกเตอร์ F force ใช่ไหมแรงนี่เป็นปริมาณทางเวกเตอร์ มีหน่วยเป็นนิวตัน ใช่ base unit หรือเปล่า ใน part ก่อนไม่ใช่นะ แรงตัวอย่างเช่นอะไร ถ้าเกิดเรามีของอยู่หนึ่งอัน มีออกแรงมาฝั่งนี้ 10 นิวตัน แล้วก็มีคนออกแรงมาฝั่งนี้ 5 นิวตัน เห็นไหมเราจะเอามาบวกกันเลยไม่ได้ เราต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยตัวอย่างเช่น10 นิวตันไปทางนี้เราในการทำโจทย์ทุกครั้งนะครับใน ข้อที่มันมีทิศทางมาเกี่ยวข้องนะครับให้เราคิด ให้เราตั้งสมมติฐานขึ้นมาเองว่ากำหนดให้ด้านนี้เป็นบวก อาจจะไปด้านขวาหรือไปด้านซ้ายก็ได้นะครับเอาข้อนี้พี่ให้กำหนดไปด้านขวาไปบวกแล้วกันเพราะฉะนั้นอันนี้5นิวตันตรงนี้จะมีค่าเป็น ปากกามีปัญหา5นิวตันตรงนี้จะมีค่าเป็น บวก5นิวตันนะครับ ปากกา ครู่นะครับปากกามีปัญหา5นิวตันตรงนี้จะมีค่าเป็นบวก5นิวตัน ถ้าเกิดด้านนี้เป็นบวกไปแล้วปุ๊บหมายความว่าด้านนี้ก็ต้องเป็นลบเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นลบ10นิวตัน เราเอา2อันนี้มาบวกกันจะกลายเป็นอะไรเอ่ยลบ10บวก5ได้ลบ5นิวตัน คำตอบมีค่าเป็นลบ เพราะฉะนั้น แรงลัพธ์ทั้งหมดแรงลัพธ์พี่ใช้เป็นอย่างนี้นะซิกมาคือผลรวมของแรงทั้งหมดพี่ใส่หมวกเวกเตอร์ด้วยเพราะว่ามีค่าเป็นเวกเตอร์จะมีค่ากับลบ5นิวตันก็คือมีแรงลัพธ์ไปด้านซ้ายใช่ไหมเพราะว่าลบไปทางซ้าย เป็น5นิวตันอะไรอย่างนี้เป็นต้นปริมาณเวกเตอร์ปริมาณสเกลาร์แยกให้ออกนะครับอันนี้ต้องจำให้ได้ โอเค ต่อไปเนี่ยในการบวกลบเวกเตอร์เนี่ยมันก็จะมีสูตรหลักๆอยู่2สูตรอันนี้บวกลบเวกเตอร์บวกลบเวกเตอร์ นะครับมีสูตรหลักอยู่2สูตรซึ่งสูตร2สูตรเนี้ความจริงเราสามารถพิสูจน์ได้ แต่เดี๋ยวพี่อาจจะพิสูจน์ให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวคลิปมันจะยาว อันแรกเนี่ยถ้าเกิดโจทย์กำหนดเวกเตอร์ A มาให้ว่ามีขนาดเท่าไหร่ กำหนดเวกเตอร์ B มาให้ แล้วบอกให้บวกกันแต่เขาต้องให้มุมนี้เรามานะ สมมติให้มุมเป็นธีต้า เขาจะต้องให้มุมมาแล้วถึงจะหาแรงลัพธ์ได้เวลาแรงลัพธ์เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเราวาดรูปเนี่ย ให้เราวาดถ้าเกิดเป็น2อันนี้บวกกันใช่ไหมให้เราเอาหางของเวกเตอร์ A คือตรงนี้หางของเวกเตอร์ A มาต่อกับหางของเวกเตอร์ B เห็นไหมจะได้เป็นรูปนี้ขึ้นมาแล้วเราก็วาดเป็นอย่างนี้ วาดเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับให้เส้นนี้มันขนานกับอันนี้แล้วก็ให้เส้นนี้ขนานกับอันนี้ แรงลัพธ์ที่ออกมาได้เนี่ย จะเป็นแรงที่วาดจากจุดนี้ไปจุดนี้ อันนี้คือแรงลัพธ์แรงลัพธ์เราให้เป็น R นะครับย่อมาจาก resultant force resultant force นะครับเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าแรงลัพธ์นะครับ อันนี้บวกอันนี้จะได้เป็นอันนี้คราวนี้เราจะหาความยาวของ R เวกเตอร์ R เนี่ยหายังไงหาจากสูตรนี้เลยนะครับ อันนี้ถ้าจำได้ก็จะดีมาก เราสามารถพิสูจน์ได้เดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดูวันหลังถ้าว่างๆเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก 2ab cos theta cos ตรงนี้ theta ตรงนี้ก็คือมุมระหว่างเวกเตอร์ a และ b นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าโจทย์เขาให้มาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเขาก็ให้มาเขาให้เวกเตอร์นี้มาเป็นเวกเตอร์สมมุติ a เล็กเวกเตอร์ a เล็กทำมุมกับ เส้นขนานเป็นมุม30องศา แล้วเขาก็ให้ เวกเตอร์มาอีกเวกเตอร์หนึ่ง เป็นเวกเตอร์นี้ ทำมุมกับพื้นเฮ้ยอันนี้30ไม่ได้เนี่ยเป็นมุมป้าน <laughs> ถ้าเป็นมุมป้านก็เป็นเท่าไหร่ดี ต้องเกิน90เนาะก็อย่างเช่น110ตัวนี้เป็น30ได้อันนี้เป็นเวกเตอร์ b นะครับเขาบอกให้หา2อันนี้บวกกันจะทำไงดีให้หา a บวกกับ b เราก็เริ่มจากอะไรนะเอาหางมาต่อกับหางใช่ไหม a นี่เวกเตอร์ a มาต่อกับหางของเวกเตอร์ b ปึ๊บต่อกับหางเวกเตอร์ b มุมระหว่างตรงนี้คืออะไรล่ะ เรารู้ว่าตรงนี้คือ110ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้คือ30เพราะฉะนั้น110ลบ30ได้80องศา เพราะฉะนั้นมุมระหว่างคือ80องศา ถ้าเกิดพี่วาดอันนี้ ปึ๊บเราจะได้ แรงลัพธ์ขึ้นมาแรงลัพธ์ตัวนี้จะมีค่าเท่าไหร่เอ่ย จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก 2ab cos 80องศา แล้วก็อย่าลืมใส่ root มาด้วยนะครับ a ตรงนี้พี่ไม่ใส่หมวกแล้วเพราะอะไรถ้าเกิดพี่ใส่หมวกหมายความว่ามันเป็นเวกเตอร์ถ้าพี่ถอดหมวกออกพูดง่ายคือ a อันนี้ใช่ไหม พี่ถอดหมวกออกก็คือพี่ทำอย่างนี้อันนี้คือเครื่องหมาย absolute นะครับก็คือหาเฉพาะขนาด พี่ให้มันเท่ากับ a ตรงนี้อันนี้ b ก็คือคูณเข้าไปตามปกติ พูดง่ายก็คือถ้าเกิดน้องดูดีๆเนี่ย จะเห็นได้ว่า รูปเนี้ยความจริงมันก็คือแค่เอาอันนี้มากลับด้านนั่นเองแล้วแต่ว่าโจทย์จะให้มุมไหนมาเพราะว่าเขาไม่ได้ให้มุมระหว่าง A กับ B มาใช่ไหมแต่เขาให้มุมอ้างอิงจากเส้นขนานมาแล้วก็เอามาลบกันแล้วก็หา มุมตรงกลางได้ผ่านไปสูตรที่1ยาวมาก คราวนี้มา สูตรที่2ขออนุญาตลบแป๊บนึงนะครับ สูตรที่2นี่ ก็คือคล้ายๆกับสูตรแรก แต่ว่าสังเกตว่ามันต่างกันตรงไหนเอ่ย พี่เอา A มาบวก B คราวนี้พี่ไม่เอาหางของ A กับหางของ B มาต่อกันแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดเขาให้เอาใหม่เขาให้เวกเตอร์ A มาเป็นอย่างนี้เขาให้เวกเตอร์ B มาเป็นอย่างนี้ ถูกไหมครับ พี่เอา หางของ A มาต่อกับหัวของ B เพื่อก็คือวาดต่อกันเลย หรือพี่จะเอาหางของ B ไปต่อหัวของ A ก็ได้นะ อย่างเช่นอันนี้เป็น A เอาหางของ B มาต่อหัวของ A เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า A เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B เนี่ย มันก็มีค่าเท่ากับเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ A ใช่ไหมสลับกันได้ ก็คือแบบไหนก็ได้ แล้วผลลัพธ์ของมัน เวกเตอร์ลัพธ์ของมันก็คือ เราวาดจากหางของ B ไปสิ้นสุดตรงนี้ วาดจากหางของ A ไปสิ้นสุดตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีค่าเท่ากัน แต่มุมที่อ้างอิงตรงนี้คือมุมตรงนี้ มุมตรงระหว่างจุดเชื่อมต่อ ถ้าเราใช้มุมตรงนี้นะครับ จะต้องหันมาใช้สูตรนี้แทน กว้างไปหน่อย จะสังเกตว่าสิ่งที่มันต่างกันอยู่ระหว่างอันนี้กับอันนี้เนี่ยจะต่างกันอยู่แค่ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นจำสูตรไปแล้วก็อย่าสับสนกันนะครับ คราวนี้พี่จะพูดถึงเรื่องเวลาการเรียนฟิสิกส์เนี่ยน้องๆจะต้องสามารถ เรียกว่าอะไรล่ะ จินตนาการให้ได้ว่าทำไม A เป็นอย่างนี้ B เป็นอย่างนี้บวกกันถึงได้ตรงนี้ น้องคิดว่ามีบอลอยู่ลูกหนึ่งสมมตินะ มีเด็กคนหนึ่งออกแรงเตะไปฝั่งนี้ ตูม อีกคนหนึ่งเตะไปฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้น บอลจะเด้งไปฝั่งนี้เห็นไหมพูดง่ายก็คือแรงอันนี้บวกแรงอันนี้จะได้เป็นอันนี้ ถ้าพี่ออกแรงเอียงๆนิดนึงอย่างเช่น ถ้าพี่ออกแรง เอียงๆไปยังไงดี พี่ออกแรงเอียงไปอย่างนี้ อีกอันนึงพี่ออกแรงมาอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น บอลก็จะกระเด็นไปประมาณด้านนี้ใช่ไหมพูดง่ายๆคือน้องออกแรงนี้กับน้องออกแรงนี้เห็นไหม กลับมาเป็นรูปเดิมจำได้ไหม มุมอันนี้สูตรแรกจำได้ไหม a กำลังขอโทษ a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก 2ab cos theta อันนี้นะครับ theta ตรงนี้ ซึ่งถ้าน้องดูดีๆก็คือเอานี้มาต่อเอาเวกเตอร์ตรงนี้มาต่อตรงนี้ ก็จะได้เป็นสูตรอันที่2ที่เราใช้มุมตรงนี้ นะครับก็คล้ายๆกันไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นสูตร2สูตรนี้ก็จบไปแล้ว คราวนี้ ถ้าเกิดมันยากมากกว่านั้นล่ะ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไดอะแกรมที่เขาให้มามันไม่ใช่มีแค่3มันไม่ได้มีแค่2 force force 1 force 2บวกกันจบ ถ้ามันไม่ได้ง่ายอย่างนี้ถ้ามันเป็นแบบว่า สมมติ แรงที่1บวกแรงที่2บวกแรงที่3บวกแรงที่4บวกแรงที่5บวกแรงที่6บวกแรงที่7เนี่ยเขาให้มุมมาทั้งหมดเลย มุมระหว่างตรงนี้เนาะ ให้มุมมาทั้งหมดเลยว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็น180องศาขนานไปเนาะ <coughs> มันจะช้ามากเลยถ้าเกิดน้องมานั่งบวกอย่างเช่น เอาแรงที่1มา เอาแรงที่2หางต่อหัวใช่ไหม แล้วก็ได้เป็นแรงนี้แล้วก็เอาแรงนี้มาบวกกับแรงนี้ต่ออะไรเงี้ยบวกกันไปเรื่อยๆก็จะช้ามากๆก็เลยทำไงดี เขาก็เลยมีวิธี general ก็คือแบบโดยทั่วไปสามารถใช้ได้ทุกแรงก็คือ แรงทุกแรงเนี่ยจะสามารถแตกแรงออกมาได้แตกแรงหมายความว่าอะไร เป็นการ คล้ายๆกับสมมติเอาใหม่ สมมติมีบอลอยู่นี้ใช่ไหมน้องออกแรงเตะตรงนี้ออกแรงเตะตรงนี้ ได้แรงรับเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือการบวกเวกเตอร์ เอาเวกเตอร์นี้บวกเวกเตอร์นี้ได้เวกเตอร์นี้ คราวนี้เราจะทำการแตกแรง เพื่อง่ายคือเอาเวกเตอร์เนี้ยออกมาแตกเป็น เอาเวกเตอร์อันเนี้ยออกมาแตกเป็นเวกเตอร์นี้กับอันนี้ ทำยังไงล่ะ เอานี้มาแตกเป็นนี้กับอันนี้ เพื่อง่ายคือแรงทุกแรง สมมติมีแรงอันนี้เป็น general แรงเท่าไหร่ก็ว่าไป สมมติให้มีค่าเป็น F แล้วกัน แล้วก็ทำมุมเป็น theta เราจะสามารถแตกแรงนี้ออกมาได้เป็นแรงแกน x แกน y กับแกน x นะครับ อันนี้แกน x อันนี้แกน y ซึ่งตรงนี้จะต้องต่อกันอย่างนี้ ตรงนี้จะมีค่าเป็นแรงนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย แรงนี้จะมีค่าเป็น F cos theta อันนี้จะเป็น F sin theta เด็กหลายคนอาจจะน้องๆหลายคนอาจจะจำไปเลยนะครับว่า ถ้าเกิดอันนี้เป็นแรง F ใช่ไหมครับ แล้วด้านเนี้ยเห็นด้านนี้ไหมด้านนี้มันติดอยู่กับมุมนี้ จะเป็น cos ด้านที่ไม่ได้ติดกับมุมตรงไม่ได้ติดกับมุมนั้นจะกลายเป็น sin theta คราวนี้ถ้าเกิดเขาให้ เดี๋ยวพี่จะบอกมาว่าทำไมตรงนี้เป็น cos ตรงนี้เป็น sin คราวนี้ถ้าเกิดเขาให้แรง F มา แต่เขาให้มุมนี้มาแทนจะเกิดอะไรขึ้น ด้านไหนเป็นด้านที่ติดกับมุมเอ่ย ด้านนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นด้านนี้จะกลายเป็น F cos theta แหละ ด้านนี้จะกลายเป็น F sin theta อันนี้ต้องจำไว้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดเขาให้เป็น FR มาใช่ไหม Fx ก็คือแรงในแกน x จะเป็น cos เพราะว่ามันติดกับมุมนี้ Fy ก็คือในแกน y แกน y จะเป็น sin r sin theta นะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรเอ่ย หมดยังไงยังไม่หมด เหตุผลก็คือ ถ้าเกิดน้องดูดีๆนะเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหมพี่ให้เป็น f อันนี้มันต้องวาดอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็น fx อันนี้เป็น fy ถ้าพี่ให้มุมนี้เป็นมุมธีตา พี่วาดใหม่ วาดใหม่โดยการทำไง เลื่อนไอเนี่ย มาตรงนี้ ก็จะกลายเป็นไงเอ่ยตืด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 อันนี้จะกลายเป็น fy อันนี้จะกลายเป็น fx อันนี้จะกลายเป็น f อันนี้จะกลายเป็น theta sin theta คืออะไรเอ่ย ข้ามฉากใช่ไหม ข้ามฉากก็คือข้าม ข้ามก็คือตรงข้ามของมุมเนี้ย ตรงข้ามของมุมนี้ก็คือนี้ ข้าม ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากก็คือ อันนี้เป็นมุมฉากนะ เพราะว่านี้ ตรงนี้เป็นมุมฉาก เพราะว่าอันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y ตรงข้ามมุมฉากก็คือ f อันนี้คือข้ามฉาก ข้ามฉากคือข้ามส่วนฉาก ข้ามฉาก แล้ว cross ล่ะข้ามฉาก ชิดฉาก ชิดคือมุมที่อยู่ที่ติดด้านที่ติดกับชิด มุมตรงนี้ก็คือ fx ข้ามฉากชิดฉากชิดส่วนฉากฉากก็คืออันเดิมคราวนี้เรากลับขึ้นมา fx จะกลายเป็นอะไรเอ่ย fx ก็จะกลายเป็น f cos theta เห็นไหม อันนี้ f จะกลายเป็น fy จะกลายเป็น f sin theta fy คือตรงนี้ fx คือตรงนี้เห็นไหมว่าด้าน fx ที่อยู่ติดกับตรงนี้จะกลายเป็น cos ส่วน fy ที่อยู่ตรงไม่ได้ติดกับมุมตรงนี้จะกลายเป็น sin อันนี้คือที่มานะครับ ถ้าเกิดใครฟังตรงนี้ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอีกคลิปนึงขึ้นมาเพื่อสอนตรีโกณนะครับ โดยเบื้องต้นแล้วก็ สอนเรื่องการจำมุมต่างๆด้วย หรือว่าการหามุมแปลกๆ อันนี้คือการแตกแรง คราวนี้ แต่พี่จะลองตั้งโจทย์ขึ้นมาข้อหนึ่งแล้วลองให้เราทำกันดูนะครับ ตัวอย่างเช่น มีแรงสองแรง เอาเป็นแรงนี้ ตรงนี้เป็น 30 องศาแล้วกันเนาะ มีค่าเป็น 1 แล้วก็มีแรงอีกแรงหนึ่ง เป็นแรง อย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้ไม่ใช่ 90 องศา ตรงนี้ 60 องศา มีแรงเป็น 2 ให้บวกเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นี้จะทำยังไงเอ่ย ใช้วิธีไหนง่ายกว่ากันเอ่ย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู 2 วิธีเลยนะ วิธีแรกก็คือใช้สูตร จำได้ไหม60 พี่วาดแปลกๆไปนิดนึงนะความจริง60 มันต้องเป็นประมาณ60 องศา แล้วก็มีอันหนึ่งใช่ไหม30 องศา อันนี้ความยาวเป็น 1 ไอ1อันเนี้ยคืออันนี้นะ อันนี้คืออันนี้ ส่วน 2 อันนี้คืออันนี้ 1 เนี่ย มีมุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะ30 องศาใช่ไหมส่วน 2 มีมุมตรงนี้เป็น 60 เพราะฉะนั้นระหว่างตรงนี้จะเป็น 30 องศา เพราะฉะนั้นเราวาดใหม่ 2 1 ตรงนี้ 30 องศา เข้าสู่เลยเอ่ยตึ๊ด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  แรงลัพธ์ มีค่าเท่ากับ r มีค่าเท่ากับ root ไอ้นี่กำลัง2บวกไอ้นี่กำลัง2บวก2คูณกับนี่คูณกับนี่ใช่ไหม แล้วก็ cos มุมตรงนี้ 30 องศา แล้วก็หาค่าออกมาว่ามีค่าเท่าไหร่1 2ได้1บวก2 2 4บวก4 cos 30 องศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถ้าใครไม่รู้ก็วาดรูปเอาได้ แต่ถ้าจำได้ก็ดีไป1 2 รูท 3ตรงนี้เป็น 60 องศา ตรงนี้เป็น 30 องศา นี่เดี๋ยวพี่เขาสอนทีหลัง แต่มันจะมีตารางนะ ถ้าจำได้ก็ดี cos 30 องศา ข้ามฉาก ชิดฉาก ชิดส่วนฉาก ชิดก็คือ2ส่วน รูท3ส่วน2ชิด อันนี้คือชิด อันนี้คือฉากนะครับ รูท3ส่วน2คูณกับรูท3ส่วน2แล้วก็ใส่เข้าไป2ตัดได้2 5บวก2รูท3 นี่คือค่า r อะไรอย่างนี้เป็นต้น วิธีที่2ทำไงเอ่ย พี่ลบนี้นิดนะ วิธีที่2ก็คือ ใช้วิธีแตกแรง อันนี้เป็น1ใช่ไหม1แล้วก็พี่จะแตกแรงมาได้เป็นนี้กันนี้ อันนี้ fx มีค่าเท่าไหร่นะ1แล้วก็ cos ด้านนี้ใช่ไหม30องศา cos 30องศาก็คือรูท3ส่วน2 1คูณรูท3ส่วน2ก็ได้ รูท3ส่วน2โอ้ขอโทษ รูท3ส่วน2แล้วด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ก็คือ1คูณกับ sin 30องศา sin 30องศามีค่าเท่ากับ1ส่วน2คราวนี้อีกอันนึง แต่อันนี้เป็น60องศาใช่ไหม60องศา เป็น2เราก็แตกออกมาได้เป็นอันนี้กับอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะได้เป็น2 cos 60องศา cos 60องศาก็ได้เป็น1อันนี้cos 60องศาคือ1ส่วน2นะครับ1ส่วน2คูณ2ก็คือ1อันนี้คือ fx ของอันนี้ ส่วนด้านขึ้นไปข้างบนก็คือ sin 30องศาใช่ไหม2คูณกับ sin 3ขอโทษ sin 60องศา ก็ได้เป็น2คูณรูท3ส่วน2ก็เท่ากับรูท3คราวนี้เนี่ยเราก็จะแตกมาได้เป็น4แรงแล้วขึ้น1ส่วน2ขวารูท3ส่วน2ใช่ไหมอันนี้คือตรงนี้นะอันนี้คือตรงนี้1ส่วน2แล้วตรงนี้ก็จะได้เป็นขึ้น รูท3แล้วก็ขวา1เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ทางด้าน y จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย2นี้บวกกัน ก็จะได้เป็นรูท3บวก1ส่วน2อันนี้คือแรงลัพธ์ทางด้าน y แรงลัพธ์ทางด้านขวา ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย รูท3ส่วน2บวก1จำตรงนี้ไว้นะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นไงเอ่ย ไม่มีที่วาดแล้ว ทางด้าน y เราก็จะได้ว่าขึ้นรูท3บวก1ส่วน2ขวาก็จะเป็น รูท3ส่วน2บวก1ถ้าเราอยากจะหาแรงลัพธ์ของแรงตรงนี้ ทำไงเอ่ย ตรงนี้เป็น90องศา ก็ใช้สูตรนั้นก็ได้หรือว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันเป็นมุมฉากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรปาสกาลได้เลยถ้าเกิดเราเลื่อนขอโทษจะใช้สูตร สามเหลี่ยมพีทาโกรัสได้เลย สามเหลี่ยมพีทาโกรัสใช่ อันนี้ถ้าเกิดเราเลื่อนตรงนี้มาตรงนี้เราจะสังเกตว่ามันเป็น สามเหลี่ยมเห็นไหม ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับอันนี้ก็คือรูท3บวก1ส่วน2ปกติ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้จากรูท3ส่วน2บวก1กำลัง2บวกกับรูท3บวก1ส่วน2กำลัง2ใส่รูทเข้าไป มีค่าเท่าไหร่เอ่ย หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2บวกกับหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2อันนี้บวกอันนี้ได้1 1บวก1ได้2 2บวก3ได้5รูท3บวกรูท3ได้2รูท3แล้วก็อย่าลืมใส่รูท ใส่รูท เห็นไหมมีค่าเท่ากันเป๊ะเลย อันนี้ก็คือการบวกเวกเตอร์แบบ แตกก่อนแตกแรงอันนี้จะสังเกตว่ามันอาจจะ ทำงานทำอะไรเยอะกว่าต้องทำอะไรเยอะกว่าใช่ไหม ต้องทำอะไรเยอะกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเรามีแรงหลายๆแรงเลยเนี่ยคอมพิวเตอร์จะใช้วิธีการนี้ในการบวกลบเวกเตอร์นะครับ โอ้พี่จดเละมากเลยแต่ถ้าเกิดใครดูตามวิดีโอก็น่าจะตามทันเนาะ คราวนี้มาถึง เรื่องสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้เราเรียนการบวกยังไม่ได้สอนการลบเลยตายแล้วสมมุติเรามี A ใช่ไหม บวก B อันนี้เราทำเป็นแล้ว แต่ถ้าเขาอยากจะให้เราหา A ลบ B ล่ะทำยังไงดี ก็ง่ายๆเลยเปลี่ยนเป็น A บวกกับลบ B เฮ้ยเราจะหาลบ B ยังไงง่ายมาก ถ้าเขาให้ B มาเป็นอย่างนี้10 นิวตัน ลบ B ก็แค่เปลี่ยนทิศทางแค่นั้นเองลบลบลบจำได้ไหมที่พี่บอกไปในคลิปแรกลบก็คือแค่ทิศทางกลับด้านกัน แต่ว่าขนาดก็เท่าเดิมเนาะแล้วก็จับมาบวกกันตามปกติ ว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มให้นะครับ บวกลบทำไปแล้ว คูณ เนี่ยต้องห้ามคิดว่าเวกเตอร์คูณเวกเตอร์ไม่ใช่เวกเตอร์2นิวตันคูณกับเวกเตอร์2นิวตันจะได้เป็น4นิวตันไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ผิด แต่คูณเวกเตอร์เนี่ยมันจะมีการคูณ2แบบเขาเรียกว่า dot กับ cross product of vector อันนี้เดี๋ยวว่างๆจะสอนให้แล้วกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าที่ประเทศไทยม.ต้นหรืออะไรเงี้ยฟิสิกส์ยังไม่ได้ใช้ถึงเรื่องนี้นะครับอาจจะไปใช้ตอนม.ปลาย คราวนี้ในฟิสิกส์เนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของปริมาณต่างๆการเปลี่ยนแปลงของปริมาณสเกลาร์เนี่ยง่าย อย่างเช่นเวลาเพิ่มจาก2 เพิ่มจาก2โมงสมมุตินะบ่าย2โมงเป็นบ่าย4โมงเพิ่มไปเท่าไหร่ก็แค่เอา4ลบ2 2ชั่วโมง เป็นต้นใช่ไหมง่าย แต่คราวนี้เวกเตอร์เนี่ยถ้าเกิดพี่บอกว่าเวกเตอร์ตัวอย่างเช่นเลยนะ ความเร็วความเร็วก็เป็นเวกเตอร์เหมือนกันเพราะว่าความเร็วมีทิศทางเนาะ อัตราเร็วไม่มีทิศทางนะอัตราเร็ว เป็นสเกลาร์แต่ว่าถ้าเกิดความเร็วเนี่ยเป็นเวกเตอร์ตัว v เห็นไหม ความเร็วถ้าพี่บอกว่ารถคันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ตอนแรกนะตอนแรก เคลื่อนที่ไปฝั่งนี้ด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาที ตอนหลังเนี่ย มันเคลื่อนที่ไปฝั่งนี้ด้วยความเร็ว5เมตรต่อวินาทีพูดง่ายคือตอนแรกเนี่ยรถ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาทีเร็วมากแล้วก็ช้าลงช้าลงจนหยุดอยู่นิ่ง แล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมาอย่างเช่นปึ๊บแล้วก็ขับด้วยความเร็วคงที่5เมตรต่อวินาที ถามว่าในเวลาตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ย ความเร็วเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราพลอตกราฟ ให้นี้เป็นเวลา t นะครับ โอ้เละมากเลยเอาใหม่ ถ้าเกิดเราพลอตกราฟ ให้ตรงนี้เป็น เวลาตรงนี้เป็นความเร็วนะครับความเร็วสังเกตเห็นไหมจะมีทั้งเป็นค่าบวกและลบ ข้อนี้อย่างเช่นพี่กำหนดให้ด้านนี้เป็นบวกเพราะฉะนั้นตอนแรกลดไปด้านนี้ใช่ไหมด้วยความเร็ว10เป็นบวกเนาะบวก10แล้วตอนหลังมาจบด้วยความเร็วเท่าไหร่นะลบ5พูดง่ายๆคือมันความเร็วเท่ากับ10แล้วก็ ขับช้าลงช้าลงช้าลงจนถึง0ตรงนี้ เพื่อที่จะยูเทิร์นแล้วก็กลับมาพอมันกลับรถปุ๊บ ความเร็วเปลี่ยนเป็นค่าลบทันทีเพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ต้องตอบว่า15ถูกหรือผิด ก็ยังผิดอยู่นะครับ ต้องตอบว่าลบ15เพราะอะไรเอ่ย ถ้าเกิดความเร็วเปลี่ยนไปเป็นบวก15หมายความว่ามันต้องบวกเพิ่มไปอีก15ใช่ไหมพูดง่ายๆก็คือตอนแรกความเร็วเป็น10เมตรต่อวินาที ต้องวิ่งเร็วขึ้นไปอีกเป็น25เมตรต่อวินาทีอันเนี้ยถึงจะเปลี่ยนเป็นความเร็วเปลี่ยนไปค่าบวกไป15แต่ถ้าเกิดมันกลับมาเป็นลบ5เนี่ยเห็นไหมมันลดลงมันต้องกลายเป็นลบ15คราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูเงี้ยวาดกราฟต้องจินตนาการตลอดมันจะยากมาก เขาก็เลยกำหนดมาเลยว่าถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของเวกเตอร์อะไรก็ตามที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของเวกเตอร์ให้เอาตอนหลัง ลบตอนแรก ตัวอย่างเช่นในข้อนี้ตอนหลังคืออะไรเอ่ยตอนหลังคือ5เมตรต่อวินาทีใช่ไหมแต่ว่าเรากำหนดให้ไปด้านขวาเป็นบวกเพราะฉะนั้น5เมตรต่อวินาทีไปด้านซ้ายก็ต้องเป็นลบ5เพราะฉะนั้นข้อนี้ v ก็จะเป็นลบ5ตอนหลัง แล้วก็ลบกับตอนแรก vi นี่คือตอนแรกนะครับตอนแรกก็คือบวก10ขอโทษครับบวก10เห็นไหมลบ5ลบ10ก็จะมีค่าเท่ากับลบ15เมตรต่อวินาที เป็นคำตอบติดลบตามที่เราคิดไว้เป๊ะ เสริมให้นิดนึงนะครับ ไอสูตรเนี่ย F กับ I คืออะไรเราจะเจอบ่อยมาก F นี่ย่อมาจาก final นะครับ แปลว่าตอนสุดท้าย แล้วก็ I ย่อมาจาก initial แปลว่าตอนเริ่มต้นนะครับ initial กับ final เจอบ่อยมาก final กับ initial final initial ท่องเอาไว้นะครับ จบแล้วบทที่ 1 part ที่ 2 มีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ